สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบครับ ครับ กับพาเบิ่งครับ จารย์ยูเกิดอุบัติเหตุ โอ้ เบิ่งครับ จารย์ยูเกิดหยังขึ้น เป็นไงจารย์ โอ้
ตอดเนี่ย
เอา ถืกงูตอดครับ งูใหญ่ตอด เขียวหักคาเลย แม่งจังเบือเลย
ผ่าแล้วนะ
เสร็จละ งูใหญ่ตัวนี้ไปเสร็จละ
คุณ เดี๋ยวหักคุณเนาะ
โอ้ นี่ครับ โอ้ เขียวเสียเลย ปาด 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 ได้ใจแล้วครับ ก็สิบ่ได้กินข้าว <laughs> ปลามากินข้าว โอ้ บ่คิดบ่ฝันครับ อย่าปุ๊บปีนขึ้นมา มันเห็นละงางสิเล่นวะ
คือก็เห็นเลยแล้ว ข่อยเบรกจึกแล้วมันดังฟูฟูไง ขามันยังเด้งขึ้นมา มันยังเห็นหยามนถมไหม
โอ้ย
ด้ามมันก็เห็นเนาะ มันยังสีขึ้นนั่นเนาะ
เจ้าของสวนก็เลย
มีหยังเป็นจังหวัดใดวะ คันขึ้นมันคันลงนี่
คันลงหมด บ่ได้คันหยังดอก รอนี่อีกแล้วเด้ รอนี่หัวประจำเลย คันลงอยู่ คันลงมาทางพี่ นั่นบ่ดอก ขาเหยียบเลย โอ้ สวรรค์เขียวขาดเด้ อีพ่ออีแม่ข่อย น้ำมันกะแพง มาไถสวนในป่ายางอีก ขึ้นเหยียบเลย คันพอมันออกก่อน ไล่ไปมาสู่ตัวก่อน เฮ้ย สิหวานหายเด้อ
รวม2 ตันอยู่นี่
ไถของกันได้ข้องเดียวครับ เจ้าของนาวางยาเลย เลยสิบ่ได้ไปไสเลยมื้อนี้ ของนาก็เมา <laughs> เมาไปทางไหนบ่แผดก็ได้
อยากกินยาละไอ้บ่
โอ้ย งามเลย ล้อนี่มื้อนั้นอยู่ไปเกยดินก็เหยียบตะปูมุงเด้ เก็บเรือใบหัว
นี่มันเลียใบเลยนี่
นี่เขียวงูจงอางเลยครับนี่ อ้าวโธ่ ยอมเลย ปีหน้าอาจสิได้เปลี่ยนยางเส้นใหม่ครับ เบิ่งแล้ว <laughs> เอาขึ้นบ่ ยกผ่านบ่
ยกอยู่ล่ะ
โอ้ย เฮ็ดงานทุกอย่างย่อมมีอุปสรรคครับ แต่อุปสรรคใหญ่อีหลีอันนี้ บ่ถือว่าใหญ่ไปดอก พอไปได้มาได้ <laughs> พอคุยกันได้ ยายมันไปทางใดล่ะเดี๋ยว
ไปเถียงนาแล้ว มันสิว่าเฮ็ดนำบ่เป็น
ตายห่าเลย พ้อจั่งซี้ ถืกมื้อสิเป็นมื้อที่เซ็งบักคักเลย ที่แรกบ่เห็นก็นึกว่าแต่งู งูอันนั่นติ คันบ่เห็นคือสิว่าเป็นงูอยู่เนาะ ฟู่ฟู่อยู่เนาะ
ดูรถนั่นแหละ
<laughs> ถอนดึงออกมาเลยได้ปะ ดึงมาเลย
ไปขี้ตมมันเลย
เอ้า
ตันแปดนี่
ปลามันเดี๋ยวจังไปกินข้าว เอายัง
เอายังบ่แล้ว ผมแก้ไปไปเลย
ไป
มันอยู่ซอยหอยเดี๋ยวนอน
กินไปเลยกินไปรถมันได้นั่นแล้วล่ะ
เป็นป้องเลยฮะนี่ เฮ้ยบืนนี่
ตะกี้เล่นมากิ้งหลอดดีวะ อ่ะเดี๋ยวขอลั่นปานครับ เออ ครับ เหยียบขาดอยู่กลางกันอยู่กลางสวนเนี่ยโอ้ยเซ็งเลย
มุมมาว่าแล้วง่ายเกิดนะ
เจ้าได้ขี่รถเมียแดดๆเด้อเจ้าสิฉีดยามาเป็นโรคค่ากลางทาง ไปธนาคารสักบาทเงินไป เอาเงินเดือน600เอาจะโดนละ เงินผู้เฒ่าเด้ ได้กดเอาเงินไปเฮ็ดเอา มันอันนั้นเอาสมมติไปปรับเขาแล้วท่านใกล้มากมันก็ไปบ่โหที่หยังไม่โหนะ เอาอยู่แล้วกันเอาอยู่แล้วกัน
ไปเรียบร้อย อย่างโอ้เหีย
เก็บนี้มีมันลืม
เก็บนี้ไม่มีวันลืมโอ้ ผมว่าเป็นตะลืมเด้อ
เอาให้เผากิน
เขาถิ่มมันหน้าเนี่ยนะเออ สั่งจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยสั่นขึ้นมาเวียงเวียงเราใครเขาไปช่องนี้ก่อนได้เดี๋ยวนี่ช่องนี้หน่อยเนี่ยถอยเข้าไปกอช่องนั้นนี่ก่อน
นี่ตัวมันก็เลยรอร้านเป็น
เออเออ
โอ้สิตม338
เอาบ่เอาลงบ่เอาขึ้นบ่เฮ็ดจังได
โอ้ขึ้นจังน้อยเนี่ยเห็นว่า ลงจัง
เอากุญแจโอ้ย ใช่ละ แดดก็ร้อนเสียเวลาให้ปลาอย่างเดียว ตรงข้างมันพี่
ตรงกลาง
นี่มันเอียงได้อยู่นี่เฮาเลี้ยวเข้าไปนี่มันเอียงได้อยู่ เอียงขึ้นขว้างไหมขว้างไหมหล่น อ๋อครับ แล้วแล้วครับ ไถต่อครับ อ๋อขอฝากช่องรถยนต์เอไว้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อขึ้นแจ้งเตือนทุกคลิปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ